แม่บ้านอาหารสุขภาพ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสูตรแพนเค้กคีโตแบบง่ายๆมาฝากค่ะ เราจะใช้เครื่องปั่นช่วยในการผสมนะคะ อันดับแรกก็ใส่อัลมอนด์ป่นลงไปเลยค่ะ 100 กรัม อันนี้น้ำตาลหล่อฮั่งก๊วยนะคะ ประมาณสัก 15 กรัม ผงฟูประมาณครึ่งช้อนชา เกลือ 1 หยิบมือนะคะ อันนี้ไข่ไก่เบอร์ใหญ่นะคะ ก็ประมาณสัก 130 กรัม หรือสัก 2 ฟองใหญ่ๆนะคะ น้ำมันมะพร้าวประมาณครึ่งช้อนโต๊ะก็อยู่ที่ 6 กรัมเนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเนยจืดละลายนะคะ 30 กรัม กลิ่นวานิลาสักเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ปั่นส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นก็สามารถใช้ชามผสมทั่วไปนะคะ ก็ใช้ตะกร้อมือนะคะในการช่วยเนาะ ก็จะให้มันละเอียดมากขึ้นนั่นเอง ถ้าใครปั่นแล้วรู้สึกว่าส่วนผสมมันหนืดเกินไป เพื่อนๆก็ค่อยๆเติมน้ำเปล่าลงไปทีละน้อยนะคะ อย่าทำข้นเกินไปแล้วก็อย่าเหลวเกินไปค่ะ จากนั้นเราก็จะนำส่วนผสมเทใส่ขวดซอสนะคะ แบบนี้เนาะ ก็จะทำให้ง่ายเวลาเรานำไปทอดในกระทะ สำหรับกระทะที่ใช้ทอดแนะนำให้เป็นพวกนอนสติ๊กนะคะ พวกเทฟลอนนะคะ จะได้ไม่ติดเนาะ ทาน้ำมันสักเล็กน้อยแล้วก็ใช้ไฟอ่อนในการทอดนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆทำง่ายมากๆเลยนะคะ ก็จะมีทั้งแผ่นบางแผ่นหนานะคะ อันนี้ก็ตามใจชอบเลยเนาะ ถ้าทำแผ่นหนาก็ทอดเสร็จไวนะคะ แล้วก็เวลาทานก็อิ่มเร็วด้วยค่ะ ก็จะคล้ายๆขนมที่ทำจากอัลมอนด์ป่นทั่วไปเลยนะคะ เนื้อก็จะออกร่วนๆนิดนึง แล้วก็ไม่ได้นุ่มจนเกินไป อันนี้เราใช้เนยวางบนตัวแพนเค้กเราเล็กน้อยเวลาทานนะคะ แล้วก็โรยด้วยพวกไอซิ่งที่ทำจาก น้ำตาลอีลิทหรือว่าน้ำตาลหล่อฮั่งก๊วยประมาณนี้ แต่ว่าถ้าใครมีไซรัปเป็นพวกคีโตก็นำมาราดได้เลย หรือว่าถ้าใครไม่ทานคีโตก็สามารถใช้พวกเมเปิลไซรัปหรือไม่ก็น้ำผึ้งราดลงไป หรือไม่ก็ทานกับพวกผลไม้สดก็เข้ากันดีนะคะ เป็นแพนเค้กคีโตที่ทำง่ายมากๆนะคะ ถ้าใครอยากจะลดแป้งก็ลองเอาสูตรนี้ไปทำดูค่ะ